ไม่สนแล้ว ไม่ได้ พ่อ
เอ็มมา
พี่ขอไปหา ไป
มามัมก่อนมามัม มามัมก่อนครับ มามัมก่อนครับ เอ้ยมามัมมามัม อ่า เฮ้ย
เดี๋ยว
หืม
ฮัลโหล พี่ครับ
มามัมก่อน
ขอไม่อยู่
ไม่อยู่เปิดแล้ว
มามัมก่อนครับ มามัมอืม อืมอร่อยจังเลย อร่อยจังเลย น้องเฟิร์สน้องเฟิร์สอิ่มหรือยัง เนี่ยกินไหมมามัมไหมไม่กินแล้ว
น่ะ บี เอ็ม เนี่ย
เออ
อะไร พ่อพ่อจะไปทำงาน
อ่าน้องเฟิร์สตาม น้องเฟิร์สขี่ตาม เฮ้ย เอามามัม มามัมครับ
กินไม่ได้
กินไม่ได้
นอกค่ะ
รองเท้า ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าใหม่ทีแหละ
เนี่ย
มามัม
เอาหนู
เออมามัมก่อนหนูมามัมก่อน เอ้ยมามัมก่อน
ไปหาเพื่อนเขาดู
หนูมามัมนี่มามัมอย่าห่วงดูเขานี่มามัม
ฟันเหมือนพี่
เอาที่
เอาเป๊ปซี่
เอาแม่
มามัม มามัมน้ำเนี่ย
เอาแม่
เออ เอาน้ำให้ด้วยเอา อืม
เฮ้ยข้าวเห็ม ปยะ อิ่มเอานี่
อืม อืม
อ่า เอาวิใหญ่
อืม
อะเอ็ก
อืมอืม ทำไมอิ่มแล้ว อิ่มแล้วเนี่ย
พ่อ
เอาน้
เอาน้ำครับ
นิกกี้นิกกี้นิกกี้หนู นิกกี้หนูกิน กิ กินกิน กินเบียร์ตับหามาดิกี้เนี่ย
เฮ้ย
พ่อเห็นไหมพ่อเห็นหนูไปทำกับเขามา
ไม่เห็น
ไอ้กี้เนี่ยว่าพ่อออกมาข้างนอกก็เห็นหนูอ่ะ
น้องเฟิร์สเลี้ยวมานี่ ไปไหนมาหนูไปไหนมา หืม
พ่อ พ่อ
มาไหน
พ่อพ่อเดินไปหาน้องเฟิร์สตรงนั้น
มานี่เออเอา เออเดี๋ยวยกให้ อืม อ้าว
เอ็ม
อิ่ม เออ
เจ๊ป้า ไปขับรถ เอาไม่ใช่ หาป้า
ครับ
ใช่ครับ
เออเปลี่ยนเปลี่ยนรองเท้า รองเท้าใส่ไม่ถูก
นี่
เออใส่ถูกทางวางให้ถูกทางเออ
ครับเจ็บ
ครับรถล้มนี่ ครับครับ
แต่พี่หนูเริ่ม
เออ
ยังไงให้เริ่ม
ขี่ยังไงให้ล้มเหรอ
หนูหนู
ไปน้องเฟิร์สขี่ เออน้องเฟิร์สไป
พ่อ พ่อดูค่ะพ่อดู
เอายกขึ้นยกขึ้นเลย
ไป มาหน้าเต็ม